ถ้าพูดถึงเรื่องศรัทธาก็ขอให้ศรัทธาแนวทางที่สิเฮ็ดให้เจ้าของพ้นทุกข์เองเด้ อย่าไปศรัทธาบุคคล เข้าใจบ่ล่ะ ตามธรรมดาแล้ว ก่อนที่เฮาสิรู้ธรรมเห็นธรรมอิหยังล่ะเฮาก็อาศัยผู้เป็นครูบาอาจารย์นั่นแหละ เป็นที่เบื้องต้น บุคคลผู้ใดผู้หนึ่งรู้ธรรมจากบุคคลผู้ใดบุคคลผู้นั้นเป็นผู้สูงสุดของเขาก็จริง คือยกไว้เป็นครูอาจารย์เป็นผู้แนวเป็นผู้นำเป็นผู้แนะให้เฮาฮู้ทาง ให้เห็นทางพ้นทุกข์ของเจ้าของเองให้เห็นศรัทธาที่เจ้าของเกิดเองกับศาสนา ก็เรียกว่าถ้าจะศรัทธาขอให้ศรัทธาแนวทางการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ของตัวเอง อย่าศรัทธาบุคคลจักว่าถ้าศรัทธาบุคคลแล้วเฮาสิหวั่นไหว หวั่นไหวกับหลักศาสนา เพราะว่าเฮาเอาฝากชีวิตและความหวัง ไว้กับบุคคลที่ศรัทธาอย่างครูบาอาจารย์องค์นั้นองค์นี้ก็แล้วแต่ ถ้าเกิดเพิ่นมีเรื่องคารหานินทากล่าวตู่ใส่ร้ายทั้งที่เรื่องจริงหรือไม่จริงก็ช่าง เฮาสิหวั่นไหว โอ้ยกูอุตส่าห์อันนั้นกูอุตส่าห์นี่กับเพิ่นเห็นบ่ ฉะนั้นเฮาก็อาศัย ครูบาอาจารย์องค์นั้นซะก่อนในการแนะนำเพื่อให้เกิดแนวทางการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ของตนถ้าจะศรัทธาและมั่นคงขอให้ศรัทธาและมั่นคง ในหนทางการปฏิบัติยกตัวอย่างเช่นมรรคมีองค์8นั่นเองให้ศรัทธาตัวนี้เพราะมันเป็นแนวทางที่จะเฮ็ดให้เจ้าของพ้นทุกข์ ครูบาอาจารย์เพิ่นบ่เฮ็ดให้เฮาพ้นทุกข์ได้ดิ เฮาต่างหากเด้ที่เป็นผู้เฮ็ดเอาเอง นะ <coughs> จึงว่าครูบาอาจารย์ก็เป็นบุคคลผู้สูงสุดของเฮาผู้หนึ่งยกไว้นะถ้าเกิดว่าเพิ่นมีเรื่องครหานินทาเด้ อย่าไปกล่าว ซ้ำเติมใส่ร้ายหรืออีหยังได้นั่นเอิ้นหวั่นไหวเห็นบ่ หวั่นไหวเจ้าของได้หวั่นไหวออกจากหลักธรรมเองเพราะว่าเจ้าของบ่เข้าใจบ่ศึกษาหลักธรรมให้แจ้งให้ท่องแท้ ฉะนั้นมันต้องว่างให้เบิดนั่นแหละ ในนั้น ให้เห็นบุญคุณของเพิ่นเวลาเพิ่นแนะนำเฮาให้ถึงธรรมให้ถึงทางให้รู้แนวทางในการที่สิเฮ็ดให้เจ้าของ พ้นทุกข์ด้วยตัวเอง เห็นบุญคุณตัวนั้นถ้ามีหยังพอซอยเหลือได้ซอยมีหยังพอปกก็ได้ปก แต่ว่าบ่แม่นว่าไปติดเข้าใจว่าคำว่าติด ถ้าติดแล้วมันหวั่นไหวอุ้ยแนวนั้นอุ้ยแนวนี้นะ หลายๆอย่างที่คนสะเทือนแล้วก็ เฮ็ดให้ศรัทธาของเจ้าของสั่นคลอนออกจากหลักศาสนา ให้ศรัทธาหลักของศาสนาต่างหาก แนวทางการพ้นทุกข์ของเจ้าของเองอริยสัจสี่ปฏิจจสมุปบาทหรือมรรคมีองค์8ให้มั่นคงอยู่ในจุดนี้ต่างหากนี่แหละทางที่เฮ็ดให้เจ้าของเดินทางสู่ความพ้นทุกข์ของเจ้าของเองได้ พระนี่บ่ได้เอาบุญให้ไผได้ แม่นบ่ล่ะบุญมันจะเกิดจากผู้ให้ไม่ใช่ผู้รับ บุญแปลว่าหยังความสงบและเย็น สว่างกระจ่างแจ้ง มันไปเดให้พวกเจ้าบ่ได้เด้เนาะ เอาไปจั่งซี้ มันบ่แม่นหลอดไฟเว้ย <laughs> พวกเจ้าต้องเฮ็ดเอาเอง ถึงเอาเอง <coughs> แต่ว่าบอกย้ำเตือนอยู่เสมอ ทุกๆ คนขอให้ศรัทธาแนวทางการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ของตน มันสิให้มั่นคงกับหลักธรรมต่างหาก บ่แม่นให้ไปมั่นคงกับบุคคล เพิ่นสิเป็นอรหันต์หรือบ่เป็นก็ซ่างของเพิ่น เรื่องของเพิ่นอันนั้น แต่ว่าเฮาได้แนวทางเห็นทาง เพราะว่าเพิ่นก็เลยยกไว้ให้เป็นบุคคลผู้สูงสุดของเฮาผู้หนึ่ง ถือว่าเป็นครูเป็นอาจารย์นั่นเอง จั่งว่าให้ทุกคนน่ะมั่นคงในหลักธรรมเด้อ อย่าไปมั่นคงในคนเด้ แต่คนตายก็หวั่นไหวเด้ บ่ว่าตั้งแต่ว่าถืกกล่าวตู่ใส่ร้ายด้วยถ้อยคำที่จริงหรือบ่จริงก็ซ่าง ขนาดตายไปแล้วก็หงอยเศร้า คือสิตายไปนำเพิ่น ตายแบบดับกิเลส มันก็ไคอยู่เด้เนาะ ตายแบบ โอ้ย อันนั้นอันนี้ ใส่เพิ่นมาวัดละกิเลสให้ติ เพิ่นบอกได้แต่แนวทาง นั่นแหละที่ก็บอกกล่าวว่าเฮาสิมีการพิมพ์หนังสือ ซึ่งวัดเฮานี่เพิ่งตั้งมาได้ 1 ปีกับอีก 9 เดือน ทุกอย่างก็ทันได้สมบูรณ์มุมพร้อม อย่างเช่น หนังสือสวดมนต์ทำวัตรของเฮาเอง ถ้าผู้ใดอยากร่วม ทางโรงพิมพ์เขาสิเอาเล่มละ 160 แต่ผู้ใดอยากร่วมก็ร่วมมา 200 โลด มันจั่งบ่ได้ทอนเนาะ อย่าให้มันมีเงินทอนเถอะ เอาแบบนั้นโลด <laughs> ก็มันมีค่าน้ำมันนำแน่ละเว้ยในหั่นเนาะ <laughs> ถ้าใครอยากร่วมก็ร่วมเข้าไปในหมายเลขบัญชีครับ เดี๋ยวอันเขาเอิ้นหยัง แอดมิน แอดมินนั่นนะ แอดมินสิจัดการเอง อีแต้วประสาทนั่นแหละ บัวแก้วชื่อนั่นมัน อีประสาทใหญ่นั่นแหละ เดี๋ยวสิเป็นผู้จัดการ ใครอยากรู้หยังก็ถามมัน เขารู้จักมันหลายแล้วล่ะ <laughs> ถ้าอยากร่วมก็ร่วมไป ในที่เฮาสิพิมพ์ก็คือมีบททำวัตร บททำวัตร ตัวหลักธรรมอันสำคัญก็คือ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร อนัตตลักขณสูตร อทิตตปริยายสูตร <coughs> แล้วก็บทมาติกากุศลาบังสุกุล หรืออภิธรรมเจ็ด พวกนี้ นี่คือบทธรรมอันนี้ แล้วก็พระปริตรต่างๆ ตั้งแต่มหาธารณปริตร สาราการวิชาสูตร อเสวนา มงคลปริตร พวกนี้ บทญาณีรัตนปริตร <coughs> แล้วก็ไอ้ วัตกะปริต มูลปริต ส่วนมากสิเฮาสิเอาของที่มาจากพุทธกาลมาพิมพ์ลงมากกว่า <coughs> แล้วก็บทไอ้มหาสมัยสูตรพร้อมคำแปล คือทุกอย่างนี่สิพร้อมคำแปลพร้อม เฮาสิได้รู้ความหมายในว่าที่เพิ่นสวดมนต์สาธยาย สวดสาธยายคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี่ เฮารู้ความหมายและคำแปลแล้ว มันสิเกิดความเข้าใจมากยิ่งๆ ขึ้น เอิ้นว่าสวดสาธยายคำสอนพุทธเจ้าเป็นการรักษาพุทธวจนะอันหนึ่ง <coughs> มหาสมัยสูตรจังซี่ หลายๆ คนก็สิบ่ค่อยได้ยิน นอกจากสายวัดป่าเนาะ เคยยินอยู่บ่นั่น ติ เคยตัวของฟังเอาอยู่นี่ <laughs> ก็หากะฮู้ยินนั่นแหละ จั่งซั้นแหละ สลาการวิชาสูตร หรือมหาธารณปริตสูตรจังซี่ มันสิบ่ค่อยมีที่เป็นที่แพร่หลาย จังซี่ เฮาก็นำเข้ามาบันทึกไว้ บทอภิธรรมเจ็ด บทกุศลธรรมาหมู่นี่ มาติกา บทนำของกุศลและอกุศลทั้งหลาย เลยเอิ้นว่าบทนำเป็นบทแม่ เลยเอิ้นมาติกา เอ้า มันสิเรียนบาลีแล้วเด้นี่เนาะ <laughs> ถ้าผู้ใดอยากร่วมก็ร่วมมาในนั่นแหละ เป็นหนังสือเล่มใหญ่ ประมาณจักหน้า ยายน้อย ฮะ 264 หน้า พุ้นน่ะ บ่ธรรมดาเด้ คนหน้าเดียวได้หลายหน้าอยู่ <laughs> จั่ง 264 หน้า แต่ความรู้ต่างๆ ในหั้น และบทลงท้าย อันนี้คือเป็นวิธีทรงฌาน เป็นวิธีทรงฌานที่เคยฝึกหัด เคยปฏิบัติ เคยทดสอบทดลองมาก่อนแล้ว เป็นของหลวงปู่มั่นเด้อ บ่แม่นเฮามาแต่งขึ้น เฮามาคิดเฮ็ดเอาเอง วิธีทรงฌาน หรือสมาธิรักษาโรค อันเป็นผลพลอยได้จากการทำสมาธิ จากการเข้าฌาน สมาธิรักษาโรคเป็นแบบใดแบบใด ให้อ่านเอาในหั้นแหละ ซึ่งสิเอาออกไว้ถ้าเผยแผ่และขยายไป ซึ่งที่พวกเฮาได้ยินได้ฟังธรรมอยู่ซุมื้อนี่ก็เน้นการทรงฌานอยู่แล้ว เน้นเอาตามความเหมาะสมโดยฐานะ โดยครอบครัว โดยการทำมาหากินนั่นแหละ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิทรงฌานได้ ทั้งๆ ที่ทำการทำงาน ก็มีวิธีให้ในหั้นแหละ ในหนังสือเล่มนั่นแหละ ถ้าผู้ใดอยากได้ก็เอามา 200 โอนไป <laughs> เอามา 200 มันเล่มละ 160 แต่ว่าบ่อยากทอนนะ <laughs> โอนเข้าไปหาโลด ผู้ใดบ่เข้าใจสงสัยหยังก็ถามพวกแอดมิน ยักกะ ก็แอดมินตัวเขาด่าอยู่เรื่อยไหม พวกอีบัวแก้ว หรืออีแต้วประสาท บางทีละ บักเท่ บางที ถ้าอยากร่วมนั่นด้วยก็โอนเข้ามาในถามเขานั่นแหละ บ่รู้เรื่องนำเขาปานใดดอกถ้าเอาอย่างเดียว ถ้าว่าอันเป็นเงินเนี่ยเอามาเอามาอย่างเดียวอันนี้ <laughs> มันจะมาโดยวิธีใดก็ไม่รู้แต่ว่าเอามา ผู้ใดอยากร่วมก็ร่วมเข้าไปในหันแหละ <coughs> ทั้งเบิด500เล่มเนาะ เป็นเบื้องต้น500เล่ม ถ้าน้อยหลายเขาบ่พิมพ์ให้แหม <laughs> เขาถือว่าเขาใหญ่จักบอก <laughs> เฮาที่มันน้อยอยู่เดี๋ยวนี้ ทุนเฮาบ่พอ ก็เลยต้อง ถ้าผู้ใดอยากร่วมก็มาร่วมบ่อยากร่วมก็สร้างของไผของมัน นั่นแหละ ถ้าเห็นคุณค่า ในคำสอนพุทธเจ้าพุทธวจนะทั้งหลายนี่ก็มาร่วมแล้วเฮาสิแปลออกตามที่เพิ่นมีในหั้นแหละ แล้วก็โอวาทปาติโมกข์จังซี่เฮาก็แปลแบบป่าเถื่อนคือภาษาเฮานั่นแหละ <laughs> มันบ่มีผู้แปลเลยแปลเอาเอง <laughs> มันยาก นั่นแหละแล้วก็หลายๆอย่างในหันในอกาลวัตตาสูตรพวกนี้ก็มี เป็นที่มาของการบำเพ็ญพุทธ บารมีของพระพุทธเจ้าเฮา เป็นทางของพระโพธิสัตว์มันนี่ก็มีคำแปลในหันคือกัน <coughs> ในอกาลวัตตาสูตรที่มาของความเป็นพระพุทธเจ้า เพิ่นเฮ็ดแบบใดก็เริ่มต้นมาแต่พุ่นล่ะ จนถึงที่สุดแห่งความสำเร็จโพธิญาณ สำเร็จสัพพัญญุตญาณ ก็ว่าไป หลายๆอย่างอยู่ในหันถ้าผู้ใด สิเห็นคุณค่า อย่างมากๆในหนังสืออันนี้ เพราะว่าเฮาแปลนำแล้วก็บทที่บ่ค่อยมีเฮาก็นำออกมาบันทึกไว้ในหนังสืออันนี้ สาราการวิชาสูตรหรือ มหาธารณปริตจังซี่แล้วก็วิธีทรงฌานนี่เป็นของที่ทุกคนทำได้ตลอด ต้นเท่าตายพุ่นล่ะวิธีทรงฌานวิธีทรงอารมณ์เป็นกุศลเป็นแบบใดเฮ็ดแบบใดฝึกแบบใด เขียนไว้ในหัน บรรยายไว้เบิดแล้วแล้วก็ผู้ที่ทำได้ก็เยอะแยะแล้วอยู่นี่ คือผู้เขาเจ้ามาฝึกหัดปฏิบัติอยู่นี่ก็ทำได้ อยู่นี่ก็มีครูฝึก ไว้แต่ฝึกหมู่อยู่ผู้หนึ่งคือกัน เอายายคำใดเอิ้นว่าครูฝึกเอาไว้แต่ฝึกหมู่ แต่พวกนี้บ่ฟ้าวเมื่อก็ฝึกนำครูฝึกนั่นแหละ เข้าใจว่าล่ะ แล้วฝึก คนอยากได้สุคนเด้ ว่าเราบ่มีปัญหาหลาย ถ้าครูฉลาดนี่โอ้ยมันสิเว้าเพ้อเจ้ออีหยังไปทั่วทีปทั่วแดน ถ้าครูปึกนี่เว้าเหียนๆเว้าสั้นๆส่ำนี้แบบนี้แบบนี้เด้อเนี่ยมันก็ได้เข้าใจง่ายหั่นล่ะเนาะ แล้วก็พวกมาเรียนก็อย่าฉลาดกว่าครูเด้ต้องปึกกว่าครูยังสิได้จักล่ะพวกว่าฝึกนั่นน่ะถ้าฉลาดกว่าครูแล้วมันสิรู้จักก่อนครูโลดครูก็ถอยคือกันเด้โอ้ยโลดแล้ว เฮ็ดจังซั่นแหละถ้าเก่งหลายก็บ่ต้องสอนจักบ่ล่ะ ปล่อยเลยโอ้เป็นแล้วเนาะนี่เสยโลดอย่าไปยุ่ง <laughs> ฟ้าวเมื่อว่าพวกนี้ ติแต่ว่าฟ้าวบอกให้แล่นเดี๋ยวนี้เด้ <laughs> ว่าซั่นก็ย่างก่อนรถ ให้ผู้ขับรถเขากินข้าวก่อน แล้วเขาสิขับไปนำไปเอาดอกเนาะ หนูเห็น อย่าลืมเด้อ นมัตถุเด้อล่ะ โอเค ไปพอ